ว่าไง
รายชื่อของลูกพรรคที่เขาส่งถึงมือท่านนะคะที่เขาเซ็นว่าให้อำนาจท่านในการปรับครม.ส่งลูกพรรคพลังประชารัฐ รายชื่อของลูกพรรคถึงมือท่านแล้ว
ทำไม
ถึงมือท่านหรือยัง
ไม่ถึง
ไม่มีผลต่อการมาอีกหรือว่าทำให้เขามีอิทธิพลใช่ไหมคะการที่เขามาเขียนชื่อแบบ
ก็เดี๋ยวไปประชุมกรรมการบริหารพรรคว่ากันมา ไม่มีพรรคเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีอะไร ไม่มีโควต้า ไม่มีโควต้า เรื่องรายชื่อผมส่งให้นายกก็ไปจัดการว่า จะใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเอง ไม่ตรงเลยนะ ผมไม่ได้ส่งว่าใครเป็นอะไรนี่ส่งเลยส่งรายชื่ออย่างเดียว ไม่มีไม่รู้เรื่องสับเก้าอี้นี่เป็นเรื่องของพรรคเขาคุยกันเอง ฮะ อะไรนะ มันว่างกี่คนก็ต้องไปให้คน
คือส่งไปแค่3 คนไม่มีเผื่อ
ไม่มี เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ
ท่านรองครับรายชื่อเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ที่หัวนี่อยู่นี่หัวนี่ ยัง ไม่มี
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ